iPhone นะคะที่เราใช้งานอยู่นะคะ อาการที่สัมผัสได้ทุกอย่างแต่เข้าเมนูไม่ได้ เข้าโทรไม่ได้ เข้าแอปต่างๆไม่ได้หมดเลยนะคะ ถ้าเกิดกรณีอย่างนี้คือเครื่องค้าง เนื่องจากว่าเราใช้งานไม่เคยปิดเครื่องเลย ถ้าต้องการที่จะรีสตาร์ทนะคะ ให้กดปุ่มเพิ่มเสียงหนึ่งครั้ง ลดเสียงหนึ่งครั้ง แล้วก็กดกดปุ่มปิดเครื่องแช่ไว้จนกว่าเครื่องจะดับแล้วเปิดเอง อันนี้ก็จะดูยากนิดนึงเป็นฟิล์มกันมอง
ดับไปแล้ว
ดับไปแล้วเดี๋ยวมันจะเปิดเอง เพราะถ้ามันค้างเงี้ยจะสัมผัสไม่ได้เลย ไอคนมองข้างมันมองไม่เห็นไง ต้องเอียงหน้ามาอย่างนี้ถึงจะเห็น มารอมารอลุ้นกันค่ะว่าเข้ามาแล้วจะสัมผัสได้หรือเปล่า เมื่อกี้สัมผัสได้นะ แต่เข้าเมนูไม่ได้เนาะ ไม่ได้ปิดเครื่องนานแล้ว เพราะปกติเปิดเครื่องแป๊บเดียวก็เข้าแล้วเนี่ย รหัสอีกทีนึงค่ะ เมื่อกี้เข้าโทรไม่ได้ ตืดมาแล้ว เข้า Facebook ปกติแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ถ้าเป็นอีกพี่ทำเองได้เลย